ว้าว สวัสดีครับ มาฮอดแล้ว วันนี้มาเที่ยว MONANZA ครับผมอยู่ เขื่อนอุบลเขื่อนอุบลรัตน์ แมน <laughs> ปิดทางดีแน่หน่อยมื้อนี้แดดฮ้อน <laughs> ฮ้อนคักอีหลีตอนนี้ประมาณสามโมง สี่สิบห้าครับ เบิ่งแดดเอาโลดเบิ่งแดดป๊าดแดดคักแดดแน่ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในกัน ว่าสิมีหยังแต่ว่ากะ เบื้องต้นเบิ่งคันสำหรับผู้ท่านได้เคยมานะครับผมกะ บรรยากาศข้างนอก วิวข้างนอกก็ถือว่างามถือว่าโอเคครับผมเดี๋ยวเข้าไป เบิ่งข้างในกันครับผม กะ คนก็เริ่มมาหลายแหน่จักหน่อยนะครับ ทางเขา เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในกันว่ามีหยังแหน่บ่เคยมาคือกันครับ <laughs> เห็นไปครับข้างในมีหยัง แผงลอตเตอรี่ <laughs> ก็สิมีหม้องนั่งเล่นครับ เดี๋ยวพาเบิ่งไปเรื่อยๆ อันนี้ก็น่าสิให้ขึ้นไปเบิ่ง อะไรนะครับ น่าจะตรงนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> เขาเจ้ามาถาม อ่า ว่าสิบอกว่าบ่เคยมาคือกัน <laughs> ขอพรางตัวดีจักหน่อยนะครับมื้อนี้แดดมันร้อน เบิ่งเขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้านั่งอยู่กลางแดดบ่ร้อนบ่เบิ่งเบิ่ง เห็นบ่ โอ้ยร้อนแทนเด้ นี่ก็สิมีหม้องนั่ง ประมาณนี้นะครับผม โอเคอยู่นะบรรยากาศเข้ามาก็หม้องร่มๆแล้วก็ ถือว่าโอเค ร้อน แดดคัก อ่า เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศหม้องนั่งนะครับหม้องนั่ง นี่นะครับ ก็สิเป็นหม้องนั่งของไผของมัน ก็สิมีด้านบน ชิงช้า นี่ก็สิเป็นหม้องนั่งแยกคือกันครับ แล้วก็สิเป็นหอคอยให้นั่งแต่ละหม้อง แต่ว่า ให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่ง เขาเจ้าไปนั่งตากแดด <laughs> โอ้ยเงิดคนอยู่ดอก โอเคครับผมส่วนอาหารก็สิน่าสิสั่งอยู่นี่มั้งเบ็ดกับว่าท่านได้เคยมากันแล้วเราไปเบิ่งกันครับ นี่ก็น่าสิเป็นมุมถ่ายรูปนะครับ แต่ว่ามันแดดบ่เป็นตาถ่ายดอก <laughs> แล้วก็สิมีทางนี้เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งทางนี้ นั่งอยู่บ่ซิงสาผู้ใดสินั่ง <laughs> แดดแหน่จักหน่อย <laughs> กาสิมี ซิงสาแต่ว่าคันช่วงเฮ็ดเฮ็ดนาน่าสิงาม คือกันนะครับผมก็สิมีหม้องนั่ง อันนี้ก็สิเป็นตาข่ายคือหลายๆหม้องที่กำลังเฮ็ดกันอยู่ในขณะนี้ ส้มๆ อยากนั่งอันนี้ไหม <laughs> อยากนั่งอันนี้จ้างไผนอกมาถ่ายรูปให้โอ้โห อันนี้ขาด สิบ่ตกว่ะ เอาวะ เอาวะ อย่าขาดเด้อมึง โอ้ยพุ่นน่ะ นั่งตากแดด <laughs> บรรยากาศดีครับ โอ้ย กระแดดโพดบ่ ช่วงนี้มีกิจกรรมกลางแดดครับ ฮ้อนครับ อุ้ยเบิ่งแดดเบิ่งแดดพอแล้วไปไปไป ขอห่มกันขอห่ม ไปนอนตากแดดมันมองกัน โซ่ความโง่ของกระขวาง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เขามีม่านเขามีม่านให้หลุดบังแดด ของไปนอนตากแดดโอ้โห พึกพึกอีเดียว เออโอ้ แรกเขามีม่านโอ้ผมแล้วนี่เอาไหมเอาไหม เออ เบิ่ง เด้มันก็เป็นม่านบังแดด อย่าบอกไปฟังเด้ออยากอายคน อันเดี๋ยวไปนั่งซิงสายเพิ่นแหน่จักหน่อยครับเดี๋ยวเพิ่นสิว่าบ่นั่งของเพิ่นเนาะ อันแดดปานใดก็สิอดเอาดอก <laughs> เทิงย้อนแสงเนาะ โอ้ย เอาดีวะเป็นได้ <laughs> ดีคักละทั้งดำ <laughs> โอเคครับอันละเล็กละน้อย <laughs> อันอยู่นี่ก็สิมีซิงซ่าสองอันเด้อสำหรับผู้ใดมาคู่ หรือสินั่งอันเดียวสองคนก็ได้บ่มีผู้ว่าครับ <laughs> น้ำครับนางห่อนสั่งน้ำกิน <laughs> คือเขาส่วนมากคนก็สิมาถ่ายรูปคือคือซุหม้องล่ะครับเบิ่งบรรยากาศคนเขาเจ้าก็สิหาถ่ายรูปถ่ายหยังเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งหม้องนี้ครับเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งแต่ว่าแดดร้อนร้อนขนาดสี่โมงแล้วโอเคไปไปกันครับมาแล้วเอาให้เบิ่งรอบๆบัดนี้เดี๋ยวไปปรับกล้องให้เบิ่งรอบๆป๊าดมึงแดดแดดสี่โมงแลงเลยนี่ก็วิวก็สิประมาณนี้ครับนี่เบิ่งเลยแต่ว่าแดดครับแดดอีหลีทางหน้าก็หม้องจอดรถสิประมาณนี้นะครับผมเข้ามาทางในหม้องนี้ก็สิเป็นหม้องนั่งนะครับหม้องนั่งก็สิมีหม้องนั่งอยู่ สามสี่ หม้องคนหลายอยู่บัดใดแท้ <laughs> ประมาณหกหม้องก็สิมีกระต่ายน้อยกระต่ายน้อยพามาเบิ่งกระต่ายน้อยนี่ไงเจ้ากระต่ายน้อยจับหน่อยเด้อจับหน่อยเด้อนี่ไงเจ้ากระต่ายน้อยกระต่ายน้อยครับกระต่ายน้อยตาหักบ่กระต่ายกับเป็ดอันใดตาหักกว่ากัน <laughs> ไปแล้วครับกระต่ายน้อยสามตัวเมื่อยแล้วครับนั่ง <laughs> โชว์เมื่อยแล้วสำหรับคนที่มานี่ก็สิมาแวะเที่ยวนี่แล้วก็ไปเขื่อนอุบลรัตน์ต่อก็ได้หรือว่าสิกลับจากเขื่อนแล้วก็มาแวะนี่ก็ได้นะครับผมเพราะว่าเส้นนี้มันก็สิไปทางอุบลรัตน์ต่อได้นะครับผมสำหรับมื้อนี้คลิปนี้บ๊ายบายนะครับผมไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวไสก็ฝากติดตามในเด้อครับสำหรับคนที่เขามาติดตามกดซับกด ซับสไครบ์แล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับฟ้ามืดมาแล้วครับคุณฝนใกล้สิตกไปกลับบ้านกัน <laughs> นี่แหละออกมาว่าจะได้ออกบ้านก็ดีใจโอเคครับผมบ๊ายบายกลับบ้านกันฝนที่ตกครับผม